แชท
วันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ
ยังปิดไฟ ยังไปปิดไฟ
เค้กปั้นคำหอม
เร็ว Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ถ่ายรูป
ให้พ่ออวยพรก่อน ให้พ่อ เอ้ยพ่อพรอันนี้ก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน เป่าเลย อ้าว
ยังเปิดไฟ
ไอ้หยองมากิน
อ่ะ ไม่ร่วมมือเลยว่ะ อ่ะ ไฟไม่ติด
เปิดอันเล็กนู่น
อ๋อ ไฟติดแล้วนะคะ
เรียบร้อย อยากเอามีดมา แหมรอกิน
ไปตัดให้น้องเลย พ่อไม่กิน
ให้พ่อตัด ให้พ่อตัด
ตัดแล้วใส่ตู้เย็นมันกินนี่อยู่กิน
อ่ะ มีอยู่นะ
นี่ไงก็ตัดมา อันนี้กินได้ป่ะ ช็อกโกแลตละอ้วน
ฮะ เออ กินได้
ยังเอามีดมาเร็ว อ่ะ อ้วนถ่ายรูปก่อน
เขาถ่ายวิดีโออยู่
พอแล้ว
เอาเหรอ